สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกท่านครับ สายนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งงัว งามๆกับน้องตักครับบรรยากาศฝนตกลิ้นปล่อยๆพี่น้องเอ้ยนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องครับ ลูกของเจ้าทองแดง นะครับลูกของเจ้าทองแดงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับโคมนี่ครับนี่ ลูกของตัวนี้พี่น้อง นะครับ แม่เพิ่นเป็นงัวอ้วนๆพุ่มๆพี่น้องแต่ว่าลูกดีแห้ง นะครับพิกัดอยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลนาหวะ อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องเพื่อนนี่เขาไปกิน กินเขา <laughs> กิน นี่ลูกดีพี่น้องลูกของทองแดงนะครับ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกงามๆโคมนี่ครับน้องตักเปิดราคาเท่าไหร่ครับตัก
ห้าหมื่นเก้าพัน
ห้าหมื่นเก้าพี่น้องเอ้ยห้าหมื่นเก้าพันต่อรองได้เนาะ
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
คือลูกเพิ่นดีแห้งครับพี่น้องลูกเพิ่นงาม นี่ครับหนาหนาสีแดงๆ หนังหนาอ่างลึกน้ำลางพี่น้องเห็นบ่งัวที่ใหญ่ไปหนาครับ เนื้อหนังดี แม่เพิ่นก็อ้วนนำนะครับแม่เพิ่นสูงแนวตัก
ร้อยยี่สิบห้าบวกลบค่ะ
ร้อยยี่สิบห้าลบครับเป็นงัวไทยกลางพี่น้องแต่ให้ลูกสุดยอด เนี่ยไปกินกระเป๋าน้องตักล่ะลูกเขาเจ้าทองแดงครับพี่น้องมีใบมีหลอดเด้อนี่ครับ ลูกสาวเจ้าทองแดง นะครับวันที่ผสมวันที่ไอ้บ่วันที่ผสมวันที่เกิดเพิ่นสิบเก้ามีนาหกห้าครับได้สามเดือนนะครับสามเดือนกว่าๆนี่ครับลูกสาวนะครับ หนังหนังหน้าหนาเลยพี่น้อง อะไรขึ้นมานะครับน้ำนมแม่เพิ่นดีให้ลูกงามครับว่าแม่เพิ่นให้ลูกงามทรงลูกแห้ง นี่ครับ ห้าหมื่นเก้าครับน้องตักห้องไว้ครับสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับพี่น้อง คือลูกเพิ่นดีแห้งนะครับ นี่ครับตาหลังกว้างๆเลยพี่น้องจับได้ใบได้ลูกเพิ่น น้ำนมแม่เพิ่นดีนะครับ แม่เพิ่นประกันขาทกขาถอนนะครับเด้อลูกกับประกันขาทกขาถอนด้วยกัน นะครับ โคมนี่งัวลูกสองเนาะน้องตัก
แม่นค่ะ
เคยไปลูกกับสองตัวครับตัวยืนนั่นแหละ นะครับสถานะสมหรือยังน้องตัก
ยังบ่รู้คือกันค่ะขายไปในราคาแม่ลูกค่ะ
โมโหกัน อ่าเพิ่นมาโบลู ขายไปได้ค่าแม่ลูกครับคลิปหูแม่เพิ่นสีดำจมูกสีดำบ่สีบ่แหวง กีบเล็บทั้งสีงามครับแม่เพิ่นนะครับเป็นอ่า กระดูกเด้อครับสวงเพิ่นสิสุดไอ้บ่สุดสวงจมนะครับสวงจมทั้งสองฝั่ง บ่แม่นสวงสุดครับพี่น้องสวงจมเด้อ นะครับเดี๋ยวพี่จ่าให้เบิ่ง นี่ครับพี่น้องครับถ้าบ่สังเกตก็บ่เห็นดอกแต่ว่าให้ลูกบ่จมนะครับ นี่ครับพี่น้องสวงจมแน่บ่เห็นนะครับบ่สังเกตบ่หูนะครับ บ่ได้เป็นหยังครับให้ลูกให้เต้างามคือเก่าลูกบ่ได้จมนะครับอะไรลูกขึ้นมา โคมนี่ครับน้องตักห้องไว้ห้าหมื่นเก้าน้องตัก
ห้าหมื่นเก้าพันค่ะ
ห้าหมื่นเก้าพันเด้อพี่น้องเด้อโทรมาต่อครับลูกงามเด้อโคมนี่นะครับแต่ว่าแม่เพิ่นสวงจมนะครับเด้อทั้งสองฝั่งนะครับบ่เป็นหยังพี่น้องนี่ นะครับลูกเพิ่นบ่จมเด้อลูกเพิ่นปกติดีนะครับ ประกันค่าทุกค่าถอนครับพี่น้องทั้งแม่ทั้งลูก งัวลูกสองครับพี่น้อง อ่างทองแม่เพิ่นดีดีพี่น้องนี่อ่างใหญ่ๆสิ น้ำนมดีพร้อมนะครับเบิ่งน้ำนมเพิ่นเพิ่งกินนมแล้วเมื่อกี้เห็นบ่ น้ำนมดีพร้อมนะครับกีบเล็บปกติดีนะครับน้ำลางเพิ่น ลูกนะเพิ่นลงไปกินน้ำมากิน <laughs> ไปน้ำตัก นี่ครับตาอ่าขวัญจับจุหมองนางทับนะครับตั้งข้อหนาๆย่นย่น กีบเล็บทั้งสี่งามครับ นี่ครับน้ำลางล่ามไปหอดนมครับลูกหลอดพี่น้องลูกของเจ้าทองแดง นะครับอาเบิงพอเจ้า นี่ครับจมูกสีดำ ตั้งข้อย่นย่นพี่น้อง ลูกสาวงามนะครับ ให้ลูกสาวงามเป็นบรามันลูกผสม นี่ครับตาหลังกว้างๆเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ ลูกหลอดครับลูกเจ้าทองแดงเอาไปเป็นแม่พันธุ์ครับในคอกบ่ผิดหวังพี่น้องตัวนี้ อนาคตใหญ่แน่นอนนะครับใหญ่พร้อมหนาพร้อม แม่เพิ่นกระทรงลูกเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับสถานะตักเพิ่นบ่ฮู้กันว่า สมมาหรือยังนะครับ ถ้าเพิ่นขึ้นกระสมหลอดได้เลยนี่ทรงลูกแห้งนะครับ โคมนี่ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับโทรมาต่อเอาพี่น้องเอ้ย นี่ครับโตสีแดงๆบ่มีหม่องแป้ว นะครับเพศที่ดำพ่วงหางดำ โคมนี่ครับห้าสิบเก้า หัวแม่ลูกๆตัวแม่ บรรยากาศครึมๆนะครับฝนตกลิ้นน้องตักเนาะ
ค่ะ
ไปสามเขาตัก
<laughs>
<laughs> ไปสามเขา นะครับพี่น้องเอ้ยนะ มือนี้น้องตักก็มีฝากพี่น้องแดงๆพี่น้องมักแดงๆ จะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อนนะ <laughs> ลูกงามพี่น้องซื้อเอาลูกเพิ่นครับ ซื้อน้ำลูกเพิ่นลูกของเจ้าทองแดงเด้อพี่น้องเด้อใบหลอดครบ ไว้สามเดือนกว่าๆนะครับ แม่เพิ่นก็ส่งลูกดีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยนี่อ่างทองใหญ่ๆสิเห็นบ่ น้ำนมเต็มปักน้องหมูตอน นะครับขีบหูสีดำจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับมีส่วงส่วงจมทั้งสองฝั่งเด้อครับแต่ว่าบ่เห็นดอกพี่น้องเห็นบ่บ่เห็นแต่พี่จ้าบอกนะครับบ่เห็น นะครับ บ่แม่นส่วงสุด นี่ครับ ลูกบ่เป็นหยังเด้อลูกปกติดีนะครับ ลูกสาวครับวัยสามเดือนนะครับน้ำลางพี่น้องเห็นบ่งามๆหนา นี่ครับเพิ่งตัดหลังพี่น้องเลย น้ำนมดีต้องตักเนาะ
ค่ะ
น้ำนมแม่เพิ่นดีเพิ่นก็เลยอ้วนขึ้นแม่ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ อ่าฝนตกลิ้นครึมๆเนี่ยแดดบ่มีซ้ำพี่น้องเลยต้องกราบขออภัยนะครับ โคมนี่ครับงัวแม่ลูกๆตัวแม่นะครับ แม่เพิ่นบ่สูงแต่ว่าเพิ่นได้พุมพี่น้อง เงาหางกลมใหญ่ใหญ่ผุนอ่างทองใหญ่ๆเลย ว่ามันงัวแม่พันธุ์งัวแม่พันธุ์จังซี่ล่ะพี่น้องท้องใหญ่ๆสิล่ะเห็นบ่น้ำนมเพิ่น นี่ครับน้ำนมเพิ่นเต็มปัก <laughs> อ่าสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับลูกดี โคมนี่ หาหมื่นเก้า ร้อยโลน้องตักส่งให้ฟรี นี่ครับลูกสาวพี่น้อง ลูกดีแห้งครับลูกเจ้าทองแดงมาลูกมาเล่นมาหูเด้อพี่น้องเด้อจับได้ใบได้ หูทั้งแม่หูทั้งลูกกันแหละพี่น้อง กินมือพี่จาล่ะ แซ่บบ่ล่ะ นี่ครับต่างข้อเพิ่นเห็นบ่พี่น้อง เพิ่นเปียกน้ำ <laughs> เพิ่นไปกินเพิ่นไปกินน้ำเมื่อกี้นี่ ผู้ใดสิเอาเป็นแม่พันธุ์ครับพี่น้องนี่ในขอกบ่ผิดหวังลูกสาวเพิ่น นะครับลูกเพิ่น แม่เพิ่นก็ส่งลูกแห้งเอาผสมเอาไหมครับพี่น้องแต่เกิดเพิ่นบ่ได้สมมาถ้าสมมาก็เอาไปดุนลูกเอา นะครับโคมนี่ ห้าหมื่นเก้าพันครับพิกัดอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ งัวลูกสองประกันขาถกขาถอนนะครับเนาะแต่ว่าแม่เพิ่นมีส่วง ส่วงจมทั้งสองฝั่งนะครับเด้อ นี่ครับพอสังเกตก็บ่เห็นดอกครับพี่จ้าบอก แต่ว่าให้ลูกบ่ได้บ่ส่วงจมครับปกติดี ท้องใหญ่ๆเนาะ เป็นแต่ท้องแห้งน้องตักเลยท้องมันใหญ่แห้งพี่น้อง เบิ่งแม่เพิ่นนะครับ ลูกไว้สามเดือนกว่า แม่นตรวจก็บ่เจอหรอกครับ อาจสิเดือนกว่าหรือบางทีก็จะสมมาได้พี่น้อง นี่ครับลูกสาว เบิ่งหอมหลังครับตรงกว้างเลยพี่น้องเห็นบ่พูน เบิ่งมือพี่จาโลดเห็นบ่ แป้นเอิดเติดลูกเพิ่น คันงัว อ่าหลังแหลมๆนี่บ่เป็นตาเอาพี่น้องนี่เบิ่งตาดหลัง อ้วนเพราะว่าแม่เพิ่นน้ำนมดีครับงัวพุ่มๆอีกอย่างหนึ่งผสมพอพันธุ์ดีมันน้ำเนื้อหนังมันมาบัดนี้ นะครับโคมนี่พี่จ้าเว้าหลายแล้วน้องตักบอกอ่ะสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมเลยครับ ห้าหมื่นเก้านะครับต่อรองได้เนาะ น้องตัก
ค่ะ
อ่ะโทรมาหาเด้อน้องตักคนสวยเด้อนะครับบรรยากาศ บ่มีแดดซ้ำพี่น้องเลย <laughs> สำหรับคลิปนี้ครับน้องตักกับเมียฝากพี่น้องโคมนึงนะครับแม่งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ ลูกงามๆครับลูกของเจ้าทองแดงนะครับ ห้องไว้ห้าหมื่นเก้าครับบรรยากาศ นี่ครับเก็บผักมาฝากพี่น้องนะภาพ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ แม่กะหูลูกกะหูครับพี่น้องกินเก่งครับโคมนี่ ลูกงามแล้วครับปีหน้ากะขายตะลูกกะเกือบทุนคืนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับห้าหมื่นเก้าโทรมาหาน้องตักโหลด กำลังเล่นกับน้องหน่อยอยู่ หูน้องตักหูหลายพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
นะครับ เอาไปเป็นแม่พันธุ์เลยครับลูกเพิ่นนะครับแม่เพิ่นกะส่งลูกอยู่ให้ลูกงามอยู่นะครับ แดงทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้อง เพิ่มเติมพี่น้องนะครับ เมื่อกี้พี่จาลืมบอกเรื่องหางเรื่อง อ่ะเพิ่มเติมครับพี่น้องครับ น้องตักเพิ่นไปนั่นแหละไปเทียงแล้วนะครับ แล้วพี่จาผ้าเบิ้งนะครับนี่เบิ้งส่วนถ่ายแม่เพิ่นลืมลืมบอก นะครับนี่ครับพี่น้องเบิ้งเงาหางแม่เพิ่น นะครับเงาหางใหญ่ครับกลมใหญ่พี่น้อง กับพ่วงหางนะครับลืมเน้นให้น้องตัก พ่วงหางดกสีดำพี่น้องครับม่วงหางงามงามเกือบลากพื้นหรือลากพื้นพอละพี่น้องเลย นะครับนี่เงาหางใหญ่ๆครับพี่น้องกลมๆเลยเพศที่ดำพ่วงหางดำ ทั้งแม่ทั้งลูกครับเบิ่งถ่ายใส่กัน ลูกเพิ่นหนาคือแม่พี่น้องแม่เพิ่นอ้วน นะครับ น้องตักบอกเพิ่มเติมให้แน่พี่จ่าก็ลืม <laughs> ลืมมาทายแล้วเอามาเบิ่งเอ้าลืมบอกนะครับเรื่องหาง ก็ได้เพิ่มเติมนะพี่น้องเด้อนี่ครับพ่วงหางมันพ่วงหาง เงาหางกลมๆใหญ่ๆพี่น้องนี่ นะครับเบิ่งมือพี่จ่าโหลดเห็นบ่ ผู้เบิ่งมือพี่จ่าเด้อ นี่ครับแม่เพิ่นอ้วน เพศสีดำ พ่วงหางกระลากพื้นนะครับเกือบลากพื้นแหละ ลูกคือกันพี่น้องลูกได้แม่ความหนา นี่ครับพี่น้องเบิ้ง หนาตับลูกเพิ่นครับนี่ครับเพศเพิ่น พ่วงหางสีดำครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเป็นงัวเครื่องดำครับพี่น้องเพิ่มเติมครับ เมื่อกี้พี่จ่าลืมลืมลืมบอกให้น้องตังน้องตอกคนบอกอยู่ ให้ให้เบิ้งหางกับ เงาหางเด้อมันใหญ่เพิ่นว่านะครับ พี่จ่าก็เลยอ่ะมาทายเพิ่มเติมได้ครับบ่มีปัญหาเด้อพี่น้องเด้อลูกดี นะครับลูกดีนะครับ โคมนี่หาหมื่นเก้าน้องน้องตักเป็นห้องไว้ครับ อนาคตนะครับลูกเพิ่นสองปีผมว่าขายแตลูกเพิ่นก็น่าสิได้ คิดว่าได้ทุนคืนนะพี่น้องเกือบทุนคืนนะครับลูกเพิ่นดีแห้ง แม่กะอ้วนครับ โพนใหญ่พี่น้องนะครับอ่ะเพิ่มเติมตรงหางกันแหละครับพี่น้องครับ เพิ่มเติมตรงหางเพิ่นนั่นแหละ แต่ก็มีมีครับมีกันอ่ะมี ส่วนเพิ่นจมตัวอ่ะบ่สังเกตกันเนี่ยบ่เห็นหรอกครับ เอาตามนี้ครับเล็กๆน้อยๆห้าบอกกัน เปิดในราคาเบาๆครับหาสิบเก้าลูกงามๆสิละ เพศสีดำสนิทครับเป็นงัวเครื่องดำน้ำนุ่มเพิ่นดีครับลูกมันก็เลยอ้วนพี่น้อง เบิ่งน้ำนุ่มเพิ่นเต็มปัก ว่าเป็นงัวว่าเป็นงัวนม <laughs> อ่ะใครสนใจก็โทรมาหาน้องตั๊กกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็มีฝากงามๆลูกงามๆโคมหนึ่งลูกพระเจ้าทองแดง นะครับสำหรับคลิปนี้พี่จ่าปทุมราชขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม